เอาเส้นมาโค้ง โค้งทำหู จะเอาความยาวแค่ไหนแล้วก็เหลือ เหลือเนี่ยปลายเส้นเนี่ยเอาไว้พันแบบนี้
อืม
พันเข้าไปในเส้น
อืมเตรียมมา
เตรียมเตรียมเส้นมาสามเส้น
อืม
เอาเส้นสั้นสุดที่จะทำหูน่ะไว้ตรงกลาง
ไม่ใช่ เส้นสั้นสุดไว้ล่างสุด
เออ เออ เอาไว้ล่างสุดก็ได้ ไว้ตรงไหนก็ได้อะ
อ่า มันจะง่ายและ
พันไว้ เอายางมามัดรวมกัน
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
มัดรวมกันไว้
แล้วก็ฉีกออกลักษณะนี้ เห็นชัดไหม
ชัด
แล้วก็ใช้เส้นที่บนสุดม้วนลงไป ข้างล่าง แล้วก็ม้วนกลับ
พันขึ้นมา
กลับอย่างลักษณะนี้ แล้วก็ใช้เส้นสีแดงม้วนทับลงข้างล่างเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ม้วนกลับลักษณะนี้ อ่า
ไม่ต้องยุ่งกับเส้นกลาง
แล้วเส้นต่อไปก็ลักษณะนี้ เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาขึ้นอย่างนี้ เหมือนตามกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าถ้าเราต้องการความแน่น ตอนเราพับ ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นอย่างนี้ ดึงให้แน่น แบบนี้ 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 ไปเรื่อยๆเออ
ดึงให้ติดมุมข้างล่าง
ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบ จนกว่าจะจะจบ จะลักษณะประมาณที่เราหักไว้อย่างนี้ที่เราต้องการไว้เสียบนี่ อ่า ไปอย่างนี้เรื่อยๆ อ่า อย่างนี้เรื่อยๆ เนี่ย ไปเรื่อยๆ เนี้ย มันจะเป็นลักษณะนี้ ชัดไหม เอายัง
มาพับ พับอีกรอบที่พับแล้วก็ค้างไว้ก่อน
อ่า
พับลงไป
อ่า
เออ เดี๋ยวนะ พอพับลงไปปุ๊บเนี่ย เส้นสีแดงกับสีน้ำเงินน่ะ มันจะอยู่แนวเดียวกัน
แล้วก็โค้งสีแดงขึ้น
เออ
อย่างนี้ แล้วก็
ดึงมาให้มันติดมุมนี้
เออ
นี่มันจะแน่นพอดี
ดึงให้มันติด เนี่ย อย่างนี้ แล้วก็เส้นนี้กลับไปนี่ ให้ประกบกันสองเส้นอย่างนี้ แล้วก็โค้งขึ้นแบบนี้ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้
ไม่ต้องยุ่งกับเส้นกลาง เส้นกลางเอาไว้พันอย่างเดียว
อย่างนี้ อ่า